ผิวซูมีออร่าในแบบที่ไม่ต้องซูมเลย คือจริงยิ่งกว่าจริงอีกค่ะ ผิวลื่นแล้วก็เรียบเนียนแบบแตกต่างเลยนะคะ ไม่ต้องรอให้เข้ามาใกล้นะคะ แค่เดินไปหาเนี่ยเขาก็เห็นได้แต่ไกลแล้วค่ะ
เปลี่ยนทรงผมไม่รู้กี่ทรงค่ะ จากผมนะคะที่เคยแห้งเสียหลุดร่วงมากค่ะ กลับกลายเป็นเงาสลวยตอนนี้นะคะ เอาอยู่ทุกทรงเลย
ไม่ใช่เพียงแค่ตัวเราเองนะคะที่รู้สึกได้ อย่างตอนที่ไปร้านทำเล็บค่ะ ช่างเขาก็รู้สึกว่า เอ๊ะทำไมเล็บเราดูสุขภาพดีขึ้นจัง แอบไปทำสปามาหรือเปล่า ไม่เคยทำเลยค่ะ
ปัญหาเรื่องกระดูกพวกข้อต่างๆเนี่ยยิ่งเราเป็นคนที่ต้องใช้เวลาบนส้นสูงนานๆ เมื่อยมากค่ะ แถมยังรู้สึกปวดมาก ตอนแรกก็คิดแค่ว่าจะกินให้ผิวสวยขึ้นดูเปล่งปลั่งขึ้น ใครจะไม่นึกว่ามันจะรวมไปถึงปัญหาสุขภาพของเราได้อีกด้วย
คอลลาเจนไตรเปปไทด์บริสุทธิ์ 100%
นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น
ผิวผมเล็บข้อต่อ
Fiji Collagen เลยค่ะ